เบอร์เบอร์สามต่อเบอร์หนึ่ง
เคเคไปแล้วเพราะมันยาแมว
ฮะ
ยายาต่อเสื้อเหลือง
ทอด
มันมาเลยทำไม
เออ
เขาคือตึงวะขึ้นเทิงบอก
เขาตึงอะแก
แล้วเป็นเขา
เรามันใส่กากมากเลย เอดอปไปไหม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ป๊าดที่โซ
นี่เหรอเนี่ยเบิ่งเขาซื้อปืน
ไม่ได้ตั้งโตเลยเขายิงนะ
Double kill.
เอาเฮ้ยมันหัว หัวแมงติอีหานี่
I don't give up. That's not how you win a race.
ตินา ต่อสามสามต่อหนึ่งหนึ่งต่อ ต่อเขา
บูย่าเฮา
ถูกแล้ว หนึ่งต่อเราต่อเรา เออนี่
บูย่าโอ้โน
อืม มันตายแล้วเรียนกันแบบนี้เด้อ แบบเก่า
แล้ว แล่นเลยแล่นเลยอย่าไปย่านอย่าไปย่าน
อืม แพ้ตาเดียวกูสร้างเมมัน เจอคนตึงแล้ว เอาอีห่านี่
โอ้เขาต้องยิงเขาอีก
First blood.
อีเหี้ย
Triple kill.
เขาโปปะ
เขา เขายิงสองนัดแล้วตายเลยเอาเอาดี
I don't
อืม
ลองโป
give up.
รู้สึกว่าเขายิง
That's not how you win a race.
สองนัดแล้วล้ม
บัตรเฮายิงสี่นัด
ที่หน้าต่อเขา
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สาม
เฮ้ยต่อไผ่กันแน่
เบอร์หนึ่งต่อ เออเออถูกแล้วไป
เคไป วิ่งวิ่งวิ่ง เขาต้องอยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้
เอากูบ่ได้ซื้อปืน
อย่าแยกเลย อยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้ เที่ยอะไรเนี่ย
อู้ตาย
ล้มหนึ่งแล้ว
First blood.
ยิงว่าจะรอด
อ่าเขาเพื่อนของอยู่ในสองตัวแม่ง ไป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 
ออกบ่ได้ มันตัด
Double kill.
นี่ เหลือตัวตึง
โอ้เป็นยังเด้อเพื่อน
ความหวังของทีมอีหลี
ผู้ที่คือใดเนี่ยผู้ที่คือใด
นั่นแหละ
ถ้ามาคิวเพื่อน ว้ายเพื่อนแบก ว้ายเพื่อน
อุ๊ย
ยิงไปแล้วยิงไปแล้ว
Double kill.
เชดอย่างตึงว่ะ
เพื่อนอยู่บนหลังคาหรือเปล่ามันมาแล้วมาแล้ว
ตึงนักหรอเพื่อนกูก็ตึงเหมือนกัน
กดไลค์กดแชร์
Triple kill.
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
โอ้ my god
แจกทิป
อย่าซ่าอย่าซ่า
I don't give up.
ต่อต่อ
That's not how you win a
ขอของหน่อย
มันคือ
race.
ขอบคุณนะ
เบิ่งสกอร์เรากับสกอร์เขาเสื่อม
เบอร์หนึ่งต่อเบอร์สี่
เสื่อม
สี่ต่อเขา
ต้องเสื่อมไผนี่
อ๋อเอาต่อผิด
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเคไป
โอเค
ไปทางใดอยู่รวมกันไว้สิ่งล้างกันสิ่งล้างกันเลยล้างล้างล้าง
ตีนตีนมาแล้ว
ทันทันทัน
First blood.
ทันทันทัน
ซ้ำบ่ทัน
ขอบคุณนะ
กำลังกำลัง
ทันตัวเดียวเออ
เอาหมูล้ม
หลังหลังอุ้ย
ล่างล่างล่าง
อุ้ยสามหนึ่งอีกแล้วเฮ้ย
ล่างเพื่อนล่างสองตัว
ลงแล้วบอก
Double kill.
ที่หายแล้วเอามันตามสุด
นี่หาตายเลยโอ้ย